สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัว Fit and Healthy Style Nok ค่ะ ซึ่งเมนูในคลิปนี้นะคะ จะเป็นเมนูที่ทานกับผักได้เยอะๆ แล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือเมนูลาบอกไก่ค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนั้นก็ตามนี้เลยค่ะ
ไก่สับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ข้าวคั่ว สองช้อนชา พริกป่น ครึ่งช้อนชา แต่ถ้าชอบเผ็ดก็เพิ่มเป็นหนึ่งช้อนชาได้ค่ะ ผักชี หอมแขกซอย ใบสะระแหน่ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมะนาวค่ะ
ส่วนซอสปรุงรสนะคะ เช่นเดิมนะคะ พี่นกใช้ซอสปรุงรสแบบ low sodium นะคะ มีน้ำปลากับน้ำมันหอย พี่นกใช้น้ำปลาสองส่วนแล้วก็น้ำมันหอยหนึ่งส่วนค่ะ อยากทำกันแล้วใช่ไหมคะ ไปทำกันเลยค่ะ
ตั้งกระทะใช้ไฟกลาง ใส่น้ำเปล่าหนึ่งทัพพี เมื่อน้ำเดือด ใส่ไก่ลงไปผัด พอไก่สุกใส่ซอสหนึ่งช้อนชา คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นปิดไฟแล้วยกลงค่ะ ตักไก่ใส่ชามเพื่อปรุงรส ใส่ข้าวคั่ว พริกป่น หอมแขกซอย บีบมะนาวหนึ่งซีก ใส่ผักชี ใส่ใบสะระแหน่
เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับเมนูลาบอกไก่ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ บ๊ายบาย